ครับสวัสดีครับเป็นที่ตื่นเต้นกันอยู่ยามนี้สำหรับคน ทำงานคนไทยกลุ่มใหญ่ ประมาณ3ล้านหรือ3ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับก็คือการที่ รัฐบาลจะมีการเยียวยา เงินช่วยเหลือแรงงานนอกระบบประกันสังคมนะครับซึ่งจะจ่ายก็คือแจกนั่นแหละครับให้คนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา3เดือนต่อเนื่องกันไปก็คือเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นการให้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิดที่ว่านี่นะครับ ทีนี้วิธีการให้เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดตอนท้ายผมจะบอกให้ฟังนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงเนี่ยนะแต่ที่มีการสงสัยกันมากนี่ก็คือว่า ก่อนหน้านี้พอ คณะรัฐมนตรีอนุมัติมารัฐบาลอนุมัติมาปั๊บว่าจะมีไอ้เงินส่วนนี้จริงๆมันมีมาตรการหลายอย่างแต่วันนี้แหละผมจะพูดเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวซึ่ง หลายคนยังสงสัยกันมากว่าเอ๊ะฉันจะได้ไม่ได้เอาแล้วฉันทำงานอย่างนี้เข้าเกณฑ์หรือเปล่า แล้วฉันเป็นอาชีพอิสระเนี่ยต้องแบบไหนถึงจะอาชีพอิสระเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูเลยอันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลของ ไทยรัฐออนไลน์นะฮะเพราะว่าเขาไปหยิบมาขยาย ซักไซ้รายละเอียดจากเจ้าหน้าที่เนี่ยจนได้ความชัดเจนมากที่สุดเท่าที่ผมเห็นนี่นะฮะเพราะว่าอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าวันที่ทาง รัฐบาลผู้รับผิดชอบมีการแถลงข่าวไปเนี่ย หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ให้ข่าวเนี่ยนะฮะ การให้ข่าวของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่า อาจจะไม่ใช่เป็นมืออาชีพในการที่จะสื่อสารส่งแมสเสจส่งข้อความสำคัญสำคัญหลักๆว่าควรจะต้องอธิบายอะไรหรือว่าณวันที่มีการแถลงออกมาจาก การประชุมคณะรัฐมนตรีนี่เข้าใจว่ารายละเอียดอาจจะไม่เป๊ะ 100% หรือเปล่าเนี่ยนะก็เลยทำให้เป็นที่สงสัยกันแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาไล่ รายละเอียดให้ดูกันเลยแบบชัดๆนะครับว่า ใครอาชีพแบบไหนคนที่เดือดร้อนแบบไหนบ้างที่จะเข้าเกณฑ์ได้คนละ 5,000 3 เดือนรวมแล้วเป็น 15,000 เนี่ยประมาณ3ล้านหรือ3ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีขึ้นให้ดูคุณสมบัติต้องเป็นแน่นอนสัญชาติไทยต่างด้าวไม่ได้นะฮะอายุ18ปีขึ้นไป ในวันลงทะเบียนนะครับอายุ18ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นลูกจ้างหรือว่าประกอบอาชีพอิสระในธุรกิจที่ถูกสั่งปิดนะฮะเช่นพวก ผับพวกบาร์ พวก อันนี้มันคงหมายถึงพวกร้านเหล้าร้านอะไรด้วยเนี่ยนะร้านเสริมสวยร้านทำผมเนี่ยก็คงร้านตัดผมด้วยนะครับ ร้านนวดสปาทั้งหลายเนี่ยนะขายของในตลาดที่ถูกสั่งปิด หรือธุรกิจอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะเช่นพวกขับวินมอเตอร์ไซค์พวกขับแท็กซี่เนี่ยนะพวกที่อยู่กับธุรกิจท่องเที่ยวนะฮะอันนี้เยอะมากหนักมากเลยนะฮะพวกไกด์เนี่ยนะทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกทำงาน ที่เกี่ยวกับ ธุรกิจท่องเที่ยวนี่มันมีเยอะมากนะพวกร้านอาหารอะไรด้วยนี่นะ แล้วอีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเสียภาษีก็คือรายได้สุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายตามเกณฑ์ของกรมสรรพากรแล้วเนี่ย ไม่เกิน 150,000 บาทนะฮะ แล้วก็อีกพวกหนึ่งคือพวกที่อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา 39 และ 40 ซึ่งเป็นอาชีพอิสระที่ส่งประกันสังคมเอง ไอ้พวกนี้ก็คืออยู่ในเกณฑ์คุณสมบัติที่จะได้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่รวมถึงพวกที่ต้องไม่เป็นผู้ที่มี สถานะคือไม่เป็นนักเรียนไม่เป็นนักศึกษา ในวันลงทะเบียนนะฮะมาเป็นทีหลังไม่เป็นไรนะหรือเป็นมาก่อนนั้นไม่เป็นไรแต่ว่าในวันลงทะเบียนต้อง ไม่เป็นนักเรียนไม่เป็นนักศึกษา แล้วแน่นอนต้องไม่เป็นข้าราชการ ข้าราชการแล้วก็มีเงินเดือนมีรายได้อยู่แล้วเนี่ยนะอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คือต้องไม่เป็นเกษตรกรคือไม่ได้ทำอาชีพเกษตรกรรมแล้วต้องไม่เป็นผู้ว่างงานด้วยนะเพราะมันคนละเคสคนละกรณีกันที่เขาจะให้เนี่ยนะ แล้วไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ตามมาตรา 33 อันนี้ไอ้พวกที่จ่าย ทำงานแล้วก็จะมีการจ่ายประกันสังคมเต็มระบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งผู้ประกันตน ตามมาตรา 33 ของประกันสังคมนี่นะครับ ซึ่งลูกจ้างที่มีการส่งประกันสังคมอยู่เนี่ยนะ อันเนี้ย ถ้าอยู่ในเกณฑ์เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยนะให้ติดต่อรับการช่วยเหลือจากประกันสังคมนะครับนี่หมายถึงว่าที่ได้รับผลกระทบจาก อาจจะตกงานหรือถูกพักงานถูกว่างงานจากการที่ถูกรัฐบาลสั่งให้ปิดกิจการชั่วคราวอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ พวกนี้เนี่ยนะครับถ้ากรณีที่ไม่ได้ทำงานด้วยเหตุสุดวิสัยและไม่ได้รับค่าจ้างให้ได้รับเงินทดแทน50%ของค่าจ้างแต่ไม่เกิน180วันอันนี้คือพวกที่จะไปเอากับประกันสังคมนะเพราะท่านส่งประกันสังคมมาครบแล้วก็นายจ้างก็ส่งประกันสังคมมาเป็นปกติเนี่ยนะ พวกนี้ก็คือพูดง่ายไปรับเงิน ทดแทนรายได้50%ของค่าจ้างแต่ว่าไม่เกิน180วันหรือ6เดือนนะครับ ส่วนที่ไอ้กรณีที่ในหน่วยงานรัฐเนี่ยสั่งให้หยุดประกอบกิจการชั่วคราวอันนี้ก็คือ เข้าข่ายที่เป็นกิจการที่ต้องให้หยุดชั่วคราวนี่นะ แล้วก็ยังไม่ได้รับค่าจ้างเนี่ย จะได้รับเงินทดแทน50%ของค่าจ้างแต่ไม่เกิน60วันหรือ2เดือนนะก็จะมี2กรณีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของประกันสังคมเนี่ยแต่ว่า อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะมีคุณสมบัติไม่ครบที่จะไปได้เงินทดแทนจากประกันสังคมเนี่ย อันเนี้ย มาขอเยียวยา มาขอไอ้ 50,000 ไม่ใช่ 50,000 มาขอเงินจ่ายเยียวยา 5,000 3 เดือนได้ นั่นหมายถึงว่า คุณจะต้องไม่เข้าเกณฑ์ ไม่ครบคุณสมบัติตามมาตรา 33 นะครับ นี้มาดู ไอ้กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระนี่นะ ถ้าประกอบอาชีพอิสระ แต่ว่ามีการทำ เกษตรกรรมเป็นอาชีพเสริม เป็นรายได้เสริมเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าต้องเลือกว่าจะมารับเงินเยียวยา ตามโครงการที่รัฐจะแจก 5,000 3 เดือนหรือเปล่า ถ้ารับตรงนี้ ก็จะหมดสิทธิ์ที่จะไปรับเงินช่วยเหลือในภาคเกษตรกรรมในอนาคตที่เขาจะมีขึ้นมาเนี่ยนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่มีรายละเอียด อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ คือพูดง่ายๆว่าท่านเลือกที่จะรับเงินเยียวยาตรงนี้ ไอ้สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมก็จะไม่ได้ นี่หมายถึงว่ากรณีที่ทำอาชีพอิสระด้วย ทำเกษตรกรรมด้วยนะฮะ ทีนี้ถ้าคนที่ประกอบอาชีพอิสระ แต่ว่าไม่มีข้อมูลนายจ้าง ก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลนายจ้างก็บอกนะฮะ แต่ต้องกรอกข้อมูลสถานประกอบการให้ชัดเจนนะ ว่าเป็นผู้ประกอบธุรกิจจริง อาจจะเป็นคนค้าขายเองด้วยเนี่ยนะ แล้วก็ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบจากฐานข้อมูลของผู้ประกอบการอีกทีนะครับ อันนี้ก็เรื่องของผู้ประกอบอาชีพอิสระ อีกอันหนึ่งคนที่มีอาชีพอิสระของภาครัฐ อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าภาครัฐก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็นนอกเหนือจากไอ้ที่พูดไปแล้วเนี่ย อาชีพอิสระอื่นๆนะครับ เช่น ทำของอยู่บ้านเพื่อไปส่งขาย อาจจะเป็นพวก ของชำร่วย อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ ส่งตามร้านค้าแล้วบังเอิญร้านค้านี่เขา เจ๊งไป เพราะว่านักท่องเที่ยว ไม่มี นักท่องเที่ยวไม่มา อันนี้ก็คือผลกระทบจากโควิดนี่นะ อย่างเงี้ยได้ แม่บ้านทำความสะอาดตามบ้านซึ่งเป็นพวกเอาท์ซอร์สเนี่ยนะ หมายถึงว่า จ้างมาเป็นครั้งๆเป็นวันๆหรือมาไปกลับอะไรเงี้ยนะฮะ อันเนี้ยเขาจะตรวจสอบคุณสมบัติอีกทีหนึ่ง ซึ่ง เขาบอกว่าจะช้ากว่าคนที่เข้าเงื่อนไขชัดเจนอย่างที่พูดมาข้างต้นเนี่ย เขาจะตรวจสอบว่า มันเข้าเงื่อนไขที่โดนสั่งปิดหรือเปล่านะ เพราะว่า บางกรณีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผลกระทบจากเรื่องโรคระบาดแล้วจนโดนสั่งให้ปิดกิจการชั่วคราวอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นแม่บ้านหรือคนทำงานตามบ้านที่บริษัทส่งไป บริษัทที่รับจ้างส่งไปเนี่ยนะ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ว่าถูกสั่งปิดเนี่ย แม่บ้านเหล่านี้ก็จะมาขอเงินเยียวยาตรงนี้ไม่ได้นะฮะ แต่บางคนก็อาจจะมีการบอกว่าไปยื่นไว้ก่อน เดี๋ยวเขาตรวจสอบเอง หน้าที่ของเราคือไปขอเงินเยียวยา 5,000 คูณ 3 เดือน หน้าที่ของภาครัฐก็คือตรวจสอบ นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปคิดมากยื่นไปก่อนเลยนะอันนี้คือคำแนะนำจากผมนะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้เนี่ยไม่ใช่อาชีพอิสระนะ หรืออยู่ในอาชีพอิสระก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการ ก็คือคนจนก็มีสิทธิ์ครับ แต่ว่าต้องมีคุณสมบัติตาม ที่กำหนดไว้ คุณสมบัติที่กำหนดไว้ก็คืออะไร ไม่เป็นนักเรียน ไม่เป็นนักศึกษานะฮะ แล้วก็ไม่เป็นคนว่างงาน ไม่ได้เป็นเกษตรกร แล้วก็ไม่อยู่มาตรา 33 ของประกันสังคม คือพูดง่ายๆไม่ใช่คนทำงานอยู่ปกติที่ส่งประกันสังคมปกติ อันนี้คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการ หรือบัตรคนจนนั่นแหละ พวกนี้ สามารถที่จะไปขอ ร่วมโครงการที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 คูณ 3 เดือนเนี่ยนะฮะ หรือเขาเป็น 15,000 นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกที่ว่างงานอยู่ไม่ได้ทำงานอยู่เนี่ยนะ ก็ไม่สามารถที่จะมาขอรับเงินตรงนี้ได้ นี่ก็ต้องไปกรณีอื่นเนี่ยนะครับ แต่มันมีข่าวข้อมูลอยู่นิดนึง อันนี้ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะในวันที่ให้ข่าวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังระดับผู้ใหญ่นะฮะ ระดับผู้อำนวยการกองเนี่ย เขาบอกว่าคนที่ลงทะเบียน ขอเงินเยียวยาตรงนี้เนี่ยนะ ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดเนี่ยนะ แล้วจะไปขอเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 3 เดือนเนี่ย ก็คือขอรับแจกเงินนะพูดง่ายๆ ถ้าไปลงทะเบียนในเดือนเมษาเนี่ย ก็คือเดือนหน้าเมษา 63 เนี่ยนะ ถ้าผ่านการพิจารณาก็จะได้รับเงินเดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน ก็จะได้รับเมษาพฤษภามิถุนา เต็ม 3 เดือน แต่ถ้าไปลงทะเบียนในเดือนพฤษภา 63 ก็จะได้รับ 2 เดือนเท่านั้น ก็คือได้รับพฤษภากับมิถุนา แต่ถ้าใครไปลงทะเบียนในเดือนมิถุนา 63 ก็จะได้รับแค่เดือนเดียว คือเดือนมิถุนาแค่ 5,000 บาท อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงกำหนดเงื่อนไขออกมาแบบนี้นะฮะ เพราะถ้าเขาเดือดร้อนนี่ <laughs> เขา หรือเขาอาจจะมองว่าไอเดือนเมษากับไอพฤษภาเนี่ย ก็เมื่อคุณไปลงเดือนมิถุนาเนี่ย แสดงว่าเมษากับพฤษภาเนี่ย คุณยังมีรายได้ปกติหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ใครที่เดือดร้อนตอนนี้ ตั้งแต่มีนาเนี่ย เขาเปิดให้ไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยาตรงนี้ ก็ต้องไปดำเนินการให้ทันเมษานะครับ ท่านถึงจะได้รับตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนา แต่ว่าย้ำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอธิบายให้ฟังว่าต้องไปลงทะเบียนที่ไหนยังไง คือ มันอย่างนี้ฮะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคนที่ไปกันที่ธนาคารบ้างไปอะไรบ้างเนี่ยเขาก็ตื่นตกใจกันกลัวจะไม่ได้รับเงินเนี่ยนะซึ่งธนาคารเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับธนาคารเขามีหน้าที่โอนหลังจากที่ทุกอย่างผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่แล้วแล้วก็มีการส่งรายชื่อว่าใครที่จะได้บ้างเนี่ยเขาถึงจะมีการทำการ โอนเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นกระบวนการไม่ต้องไปสนใจเป็นหน้าที่ของเขาเนี่ยนะแต่ว่าหน้าที่ของท่านที่จะไปขอรับเงินที่เขาแจกเนี่ยที่เรียกเงินเยียวยาเนี่ยนะ ช่องทางที่จะทำเนี่ยมีช่องทางเดียวเท่านั้นนะฮะจำไว้เลยว่าเขาจะให้ไปลงทะเบียน นะครับ ลงทะเบียนที่ไหน ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ชื่อเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะฮะ ถ้าคนที่คุ้นเคยกับการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มีปัญหาแต่คนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย แนะนำว่าไปไหว้วานลูกหลานหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยนะที่เขาจะช่วยเราได้เนี่ยนะพี่ป้าน้าอาทั้งหลายลุงลุงป้าป้าเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น มีช่องทางเดียวครับต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนวันเสาร์ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2563 ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปอันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่ยังไม่ได้มีการแจ้งเขาว่าก่อนถึงวันที่ 28 ถ้าเขาแจ้งมาใหม่เนี่ยนะก็เอาตามนั้นก็ติดตามข่าวหน่อยนะครับ ทีนี้ หลักฐานที่เวลาจะต้องลงทะเบียนเนี่ยเวลาเราไปเปิดหน้าคอมเนี่ยนะหลักฐานที่จะต้องไปลงทะเบียนที่จะต้องไปกรอกผมเข้าใจว่าเขาจะต้องมีแบบฟอร์มไหมผมก็ยังไม่เห็นนะมันแน่นอนอยู่แล้วเวลาลงทะเบียนมันจะต้องมีแบบฟอร์มต่างๆให้เรากรอกลงไปเนี่ยนะ หลักฐานต้องมีแน่นอนแสดงตัวตนก็คือบัตรประชาชนของท่านท่านคงจะต้องกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะ ข้อมูลส่วนบุคคลแน่นอนนะครับมันต้องมีชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้าเป็นอาชีพอิสระเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงซึ่งจำเป็นต้องมีข้อมูลการประกอบอาชีพนะ แล้วก็ข้อมูลนายจ้างกรณีที่มีนายจ้างนี่นะฮะ อันนี้ เดี๋ยว รายละเอียดต่างๆเนี่ย ใครที่มีอยู่แล้วกับงานการที่เราทำข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวข้อมูลส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องไปถามใครมันเป็นข้อมูลเราเองข้อมูลที่เกี่ยวกับนายจ้างหลักฐานที่เกี่ยวกับนายจ้างทั้งหลายถ้ามีนะข้อมูลในการประกอบอาชีพทุกๆอย่างที่จะแสดง ให้เขารู้ได้ชัดเจนว่าเราประกอบอาชีพอะไรอยู่เนี่ยก็เตรียมไว้ซึ่งปกติเรามีอยู่แล้วเพราะเป็นงานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะ อันนี้ก็คือส่วนที่หลักฐานการลงทะเบียนนะครับอันนี้รายละเอียดเนี่ยคงต้องไปดูในวันที่เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนนะเขาจะมีช่องให้กรอกนะผมก็ตอบตอนนี้ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าผ่านการพิจารณาเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงิน ทางไหนบ้างก็โอนเข้าบัญชีธนาคาร บัญชีธนาคารไหนเดี๋ยวก็คงจะระบุให้กรอกนะฮะ แล้วก็ผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดผมจะไม่อธิบายตรงนี้เพราะเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ หลายท่านที่เข้าข่ายจะได้รับการแจกเงินคนละ 5,000 บาทต่อเดือน 3 เดือนเมษาพฤษภามิถุนารวมแล้วเนี่ยเป็นคนละ 15,000 ประมาณ 3 ล้านกว่าคนนี่นะ สิ่งที่รัฐบาลนี่คือหนึ่งในมาตรการหลายๆมาตรการที่รัฐบาลออกมาตอนนี้จากผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโรคระบาดที่กำลังเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจนต้องออกพรกฉุกเฉินมาณเวลานี้เนี่ยนะฮะ นี่คือสิ่งที่นำมาเล่ามาบอกเพื่อให้ท่านได้ เห็นว่าจะต้องทำอะไรยังไงสำหรับคนที่มีสิทธิ์จะได้ตรงนี้นี่คือ Spotlight24 แล้วเจอกันใหม่ครับ